สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง คงจะสงสัยว่าหนูหินเห็นอย่างน้อเงียบคือเงียบเงียบหนูหินมาให้อาหารปลาในสระจ้า อันนี้ปลาดุกเนาะเลี้ยงไว้นอกนอกกระชัง แล้วก็นู่นเนาะ ในกระชัง จ้ะ ช่วงนี้มันหนาวเนาะจ้ะเนาะมันก็จะบ่ค่อยมีไผไอ้บ่ค่อยมีปลา กินเท่าใดจะออกมาส่วนมากเนี่ยจะมีแต่ปลาดุกออกมากินปลานิ่นเพิ่นก็จะอยู่เพราะว่ามุดโพงมุดถ้ำเนาะเพราะว่ามันหนาวอากาศมันเย็นปลานิ่นเพิ่นจะบ่ค่อยกินอาหาร แต่ปลาดุกนี่เพิ่นสวดลวดเนาะเพิ่นกินได้ตลอดเวลา <laughs> สวัสดีจ้ากาญจนาโบกมือทักทายนะคะขอบคุณนะคะที่รับชม อย่าลืมกดติดตามหนูหินอินเจียงไฮด้วยจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ มื้อนี้กับภารกิจหลายอยู่เฮ็ดคอกไก่เฮ็ดเล้าไก่เนาะ หนูหินกับปีกโตมาให้อาหารปลาก่อน สวัสดีค่ะสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ห้าหมื่น กว่าคน <laughs> ที่จริงมีอยู่หาคน <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชม ถ้าไผมีเวลามาเยี่ยมมาเยี่ยนหนูหินกับมาได้เด้อจ้า มาเบิ่งสวนเบิ่งอันนี้ ตอนนี้กำลังฟอร์มสวนขึ้นมาละ เดี๋ยวเตรียมตัวหลายอย่างละหนูหินมีเวลาก็จะทำสวนทำฟาร์มหอยฟาร์มปลาฟาร์มกบขึ้นมาเนาะ จะเน้นเป็นการเลี้ยงสัตว์เพื่อการ ค้าขายเนาะ เป็นคนทุกข์คนจนกันสิเนาะ หารายได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ปลาดุกกำลังใหญ่ ช่วงนี้เริ่มร้อนขึ้น อากาศร้อนขึ้นปลาดุกเพิ่นก็จะกินหลายขึ้นเนาะ ปลาปีกก็มีด้วยจ้ะ ปลาปีกหรือปลาตะเพียน เดี๋ยวก็สิอันนี้เนาะ สงกรานต์ก็พอสิเดชเพื่อแขกไปไทยมากก็สิได้มีปลาดุกมีปลาอยู่ในสระเลี้ยงอยู่เด้อจ้า ถ้าไผสนใจก็มาหากันเด้อ มาม่วนๆกันมาชมสวนเนาะสุพรรณฟาร์มนะคะ มาชมสวนสุพรรณฟาร์มที่ศรีโพป่าแดดเนาะ คอนโทรลบายหนูหินนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมกัน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะไลฟ์ให้ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ